สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Stable Diffusion และการใช้งานผ่านโปรแกรม Automatic หนึ่ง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  รวมถึงการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่จำเป็นทั้งหมด แล้วก็การติดตั้ง หลังจากนั้นผมจะเล่าให้ฟังถึงการใช้งานเบื้องต้นครับว่า prompt คืออะไร และเราจะมาสร้างรูปภาพรูปแรกกัน อะไรคือ Stable Diffusion ผมก็จะเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับ Stable Diffusion เนี่ยมันเป็นโมเดลโมเดลหนึ่ง AI โมเดลเนี่ยแหละนะครับที่สร้างรูปภาพจากข้อความ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็สามารถเอาไปต่อยอดด้วยการสร้างรูปภาพจากรูปภาพ หรือว่าการตกแต่งรูปภาพนะโดยอ้างอิงจากข้อความก็ได้นะครับ อันนี้คือ Stable Diffusion อย่างตัวอย่างรูปขวามืออย่างนี้ อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็คือจะเป็นการสร้างนักบินอวกาศขี่ม้าอยู่นะก็คือเราสร้างเราเออบอกข้อความเขาไปนะครับว่าต้องการรูปภาพอะไรนะแล้วก็ AI ตัวนี้ก็จะสร้างรูปภาพออกมาให้เรา แล้วเราจะใช้ Stable Diffusion ได้อย่างไรนะครับ เราก็ต้องใช้ Stable Diffusion ผ่านโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งชื่อโปรแกรมว่า Automatic หนึ่ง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  นะครับเอ่อผมได้ใส่ลิงก์เกี่ยวกับโปรแกรม Automatic หนึ่ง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  ไว้ให้ใต้ใต้คลิปแล้วนะครับใน description เอ่อโปรแกรมโปรแกรมนี้ครับจะเป็นการรันผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้เลย ในลิงก์ที่ผมแนบให้ครับก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยเกี่ยวกับโปรแกรมนี้นะผมคงไม่พูดถึงในคลิปคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพูดถึงการติดตั้งเลย ซึ่งการติดตั้งโปรแกรมเนี่ยครับก็จะมีระบุอยู่แหละในในลิงก์ที่ผมแนบให้นะเลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะบอกอยู่ว่าการติดตั้งเนี่ยติดตั้งอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกครับที่เราจะติดตั้งกันก็คือ Python เวอร์ชัน สามจุดหนึ่งศูนย์จุดหก ครับ คลิกไปที่ลิงก์ได้เลย พอคลิกไปมันก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเป็นของ python dot org นะครับเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งศูนย์จุดหก ก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มาที่ตรงไฟล์ตรงนี้นะแล้วเราก็หาไอ้ตรง Windows Installer หกสิบสี่ บิตนะแล้วก็คลิกไปที่ลิงก์นี้ได้เลย มันก็จะดาวน์โหลดตัวติดตั้ง Python มาให้นะครับ คล้ายๆกันครับสำหรับไอ้ตัว Git ก็คลิกไปที่ Git ตรงนี้นะ คลิกไปมันก็จะเปิดหน้าต่างเออของ Git เอส ซี เอ็ม มาให้นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดตัว Standalone Installer นะ หกสิบสี่ บิต ตัวนี้ที่ผมไฮไลท์อยู่นี้ คลิกไปครับ คลิกไปมันก็จะดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาให้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ทั้งสองไฟล์ ก็ดับเบิลคลิกติดตั้งไปได้เลยนะครับ เนื่องจากผมเขาติดตั้งแล้วก็ขออนุญาต cancel ไป ตัว Git ก็เช่นกันครับ ดับเบิลคลิกติดตั้งไปได้เลย อ่าแล้วก็มาถึงโปรแกรมพระเอกของเราครับ คือ Automatic หนึ่ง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  นะครับ วิธีการติดตั้งนะ ผมก็จะอ้างอิงจากไอตัวของเว็บไซต์ GitHub เลย Automatic หนึ่ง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  เขาเลยนะครับ วิธีการติดตั้งง่ายมากนะ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ที่เราจะติดตั้งไปนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมจะขอติดตั้งไว้ที่ Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ AI ครับเออควรจะมีพื้นที่เผื่อไว้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์นะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยพอเราใช้ไปนานๆเราจะมีการโหลดโมเดลครับ ซึ่งมันกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ รวมถึงรูปภาพที่เรา generate ขึ้นมาด้วยนะ ก็เผื่อจัดสรรพื้นที่ไว้เลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ จะเก็บไว้ใน Drive C หรือว่า Drive อื่นก็ได้นะ Drive D ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ อย่างตัวอย่างนี้ก็ขอเก็บไว้ใน Drive C Folder AI ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ แล้วก็กด Shift ค้าง คลิกขวานะ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะ กด Shift ซ้ายค้างเอาไว้ แล้วก็กดคลิกเมาส์ขวา มันจะขึ้นนี้ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ Open PowerShell Window here มันก็จะขึ้นไอตัว PowerShell ขึ้นมาแบบนี้นะ สาเหตุที่ผมให้เลือกใช้ PowerShell เพราะว่าทุกเครื่องน่าจะมี PowerShell อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรใหม่ พอเปิด PowerShell ขึ้นมาได้ครับ ก็ให้ Copy คำสั่งนี้ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่คำสั่งนี้ไว้ให้ใน description นะครับ ก็ Copy มาคลิกขวา Copy มาที่ PowerShell ครับ แล้วก็กดคลิกเมาส์ขวาทีหนึ่ง มันก็จะเป็นการวางไอ้ที่เรา Copy มาไว้นะมาไว้ในนี้ กด Enter ครับ มันก็จะเริ่มติดตั้ง ตึ๊ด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 ติดตั้งเสร็จแล้วครับบางคนอาจจะใช้เวลานานกว่านี้นิดนึงนะ ขึ้นแบบนี้คือเสร็จแล้ว done แล้ว แล้วก็มาเช็คที่โฟลเดอร์ครับที่เราติดตั้งไป มันจะมีโฟลเดอร์ Stable Diffusion Web ยู ไอ ขึ้นมาครับ ลองเข้าไปดูในโฟลเดอร์หน่อย ก็จะมีไฟล์ต่างๆมากมายอยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นอันติดตั้งเสร็จทั้งสามโปรแกรมแล้ว เราก็จะเริ่มใช้งานกันนะมาสู่ part การใช้งาน ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ของที่เราติดตั้งไปครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง หานี้ไฟล์ที่ชื่อว่า webui user bat ตัวนี้นะที่มาผมชี้อยู่นี่ ดับเบิลคลิกไปครับ ดับเบิลคลิกไปทีหนึ่งก็จะเปิดตัว Command Prompt ขึ้นมา ในการใช้งานครั้งแรกครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการโหลดนานหน่อย ก็สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต skip ไปนะ ปล่อยให้โปรแกรมมัน run ไป การเปิดใช้งานครั้งแรกจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปจะไม่ได้นานแบบนี้แล้ว หลังจากที่มันเปิดแล้วมัน run คำสั่งต่างๆจนครบนะครับ มันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วเนี่ย แสดงว่ามันพร้อมใช้งานแล้ว ให้เราสังเกตบรรทัดที่เขียนว่า local ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะที่ผมไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ไป คลิกเมาส์ซ้ายค้างไฮไลท์ไปแล้วก็กด Ctrl C หนึ่งทีเพื่อจะ Copy นะครับ Copy เสร็จเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ในคลิปนี้ผมขอเปิดเป็นเอ่อ Microsoft Edge แล้วกันนะ แล้วก็ Ctrl V วางไปครับ แล้วก็กด Enter ไปทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นตัวโปรแกรม Automatic หนึ่ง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  มาให้นะครับ อ่า ถ้าเกิดมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะแสดงให้ดูการใช้งานแบบเบื้องต้นเลยนะครับ การสร้างรูปภาพรูปแรกนะ เราจะมาสร้างรูปภาพรูปแรกกัน โดยที่รูปภาพรูปแรกครับ ผมจะขอสร้างเป็นนักบินอวกาศขี่อยู่บนหลังม้าแล้วกันนะ ก็ copy เอ่อ text ตรงนี้มานะครับ เอามาใส่ที่ prompt prompt เนี่ยมันคือเราอยากได้รูปอะไรนะครับ ให้เราบรรยายเข้าไป พิมพ์เข้าไป ใส่เป็นข้อความเข้าไปในช่องนี้นะ ผมก็ copy เมื่อกี้มาแล้ว ผมก็วางไปเป็นรูปภาพของนักบินอวกาศกำลังขี่ม้าอยู่นะ แค่นี้นะ แล้วก็กด generate ปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้ได้เลย กดเข้าไป แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะ ก็จะได้รูปภาพรูปแรกมาแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะรูปภาพไม่เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ เอ่อ แต่แล้วแต่ซีดนะครับ แล้วก็คลิกไปที่รูปภาพได้ครับ แล้วก็คลิกไปที่รูปภาพเพื่อจะดูรูปใหญ่ได้ แน่นอนตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไร รูปมันก็อาจจะแบบรูปอย่างวะแบบนี้อยู่นะครับ แต่ใน part ต่อๆไปเดี๋ยวผมจะสอนการตั้งค่า สอนการลง detail นะ สอนการโหลดโมเดล part ต่อๆไปแล้วกันนะครับ เพื่อคลิปนี้จะได้ไม่นานมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาใน part นี้นะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจตัว Stable Diffusion นะครับ ในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอยกไปในคลิปหน้าๆแล้วกัน ติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมฮะ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย